วันนี้ตัดดอกพวงครามนะครับผมสังเกตนะครับออกใหม่สีม่วงนะครับสุกเป็นสีเขียวนะครับงอมเป็นสีน้ำตาลนะครับ
ครับเบื้องต้นเลยนะครับเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะครับ นี่คือเราตัดพร้อมกันทั้งหมดนะครับเวลาเขาออกดอกนะครับเขาก็จะออกใหม่เป็นสีม่วงถ้าสุกจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือตัดพร้อมกันนะครับจะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเขาเปลี่ยนสีนะครับผมแต่ถ้าเราเลือกที่จะให้เห็นนะครับความสวยงามเหลือไว้เป็นบางส่วนนะครับ และให้เขาดูได้แบบไม่เบื่อนะครับผมก็เลือกตัดด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับผมปล่อยให้เขาออกดอกนะครับ เป็นสีม่วง สุกเป็นสีเขียวงอมเป็นสีน้ำตาลนะครับสักสามรอบนะครับเราค่อยตัดหนึ่งครั้งเห็นไหมฮะเขาจะมีสุก บางส่วน งอมบางส่วนและออกใหม่เป็นบางส่วนซึ่งจะทำให้เรานะครับได้ดูดอกเขาสามสเต็ปเลยนะครับในหนึ่งต้นนะครับก็สวยงามนะครับเป็นไม้ที่เลี้ยงดูง่ายนะครับผมชอบแดดนะครับการที่ปล่อยให้เขาออกดอกนะครับ สามครั้งนะครับเพื่อให้กิ่งเขายืดยาวนะครับเขาจะได้แทง ยอดขึ้นมาใหม่ตรงตาใบนะครับธรรมชาติต้นไม้ออกดอกที่ยอดอ่อนนะครับเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเราจะได้เห็นทั้งออกใหม่และสุกและงอมนะครับในหนึ่งต้นนะครับก็ฝากเทคนิคง่ายๆนะครับ ทำได้ง่าย โดยที่ทำได้ด้วยตัวเองนะครับผมข้อมูลเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบ่งกันนะครับผมก็ไม่ได้นำมาสอนนะครับแต่นำมาแชร์นะครับและก็แบ่งปันกันใครมีข้อมูลดีๆนะครับก็ฝากทักทายกันนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผมพวงครามออสเตรเลียออกดอกทั้งปีครับผมดอกสวยงามมากนะครับผม
อะไรนะอัญชันบานแล้วเหลือเร็วเหมือนผีหลอก
ฝั่งนี้จะเป็นแปลงเกษตรที่คุณยายทำเอาไว้ปลูกต้นอัญชันเทียนกิ่งและทองพันช่างคุณยายบอกว่าเมื่อก่อนปลูกต้นหนึ่งแต่เห็นประโยชน์เยอะก็เลยทำเป็นแปลงใหญ่ขึ้น คุณยายใช้ ทองพันช่างตำใส่กับอัญชันแล้วก็หมักผมทำให้หนังศีรษะดีและก็ช่วยบำรุงเส้นผมรากผมผมดกดำแต่ก็ทำได้หลายอย่าง